สวัสดีครับอยู่กับผมมาแลน excavator 2 นะครับ วันนี้ผมจะพา FC ทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมกับบรรยากาศนะครับ ลอกหน้าดินนะครับ ความลึกประมาณ 70 เซนนะครับ ตักขึ้น 6 ล้อดำนะครับ 6 ล้อใหญ่ครับ เป็นยาง 9 นะครับ เครื่อง 24 ครับ ครับ จะมี 6 ล้อลากพ่วงด้วยนะครับ ลอกประมาณ 16 ไร่นะครับ ก็หลายวันนะครับ เพราะว่าความลึกหนาแล้วก็รถ 6 ล้อ ไม่เพียงพอนะครับ ก็พื้นเป็นพื้นเปียกนะครับ เละนะครับ ต้องตักออกขี้ไถเอามาทำทางนะครับ 6 ล้อมาแล้วส่วนกันนะ2 คันนะครับ เมื่อวานลงหน้างานได้แป๊บเดียวนะครับ 2 ชั่วโมงก็ย้ายมาตักที่ หน้าดินอีกแล้วนะครับ แป๊บเดียวย้ายนะครับ ยังไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไม่ได้เซตตัวเลยย้ายมาอีกแล้ว ซอยให้ก้อนเล็กๆหน่อยพอดีหน้างานใช้แมคโครเล็กนะครับดินนะครับ เป็น6 ล้อใหญ่แต่งน้ำแต่งสวยนะครับ มีแต่204 210นะครับ195ไม่มีนะครับ มีแต่รถเครื่องใหญ่ครับ โอ้ทางเอียงครับ โอ้โห ก้อนใหญ่ ลงก็ลงลำบากนะครับ ดูพื้น โอ้โห ดินแห้งก็ไม่มีนะครับ ตามนั้นเลยให้เขาเปลี่ยนร่องเอานะครับ จริงๆถ้าเขาทอเหยียบร่องให้ตลอดเนี่ยมันไม่ค่อยพังนะครับทางอะ มันจะ ใช้ได้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเขาวิ่งร่องเดียวเนี่ยเดี๋ยวพังทางนะครับ ถ้าเขาเหยียบให้เหมือนว่าบดในตัวนะครับ มีแต่6 ล้อแต่งนะครับ ทำลายไฟนะครับ 6 ล้อใหญ่ครับ 6 ล้อเล็กไม่มีครับ ทางแบบนี้วิ่งไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น6 ล้อเล็กนะครับ หนืดนะครับ ขนาด6 ล้อใหญ่ยังวิ่งยากนะครับ 6 ล้อเล็กนี่ติดแงกเลยนะครับ ไอ้ปุ้งกี่ใหญ่ แบบนี้นะครับ ข้อเสียเวลาตักขึ้นน้ำจะวางดินบนกระบะยากนะครับ เรียงให้สวยๆเนี่ยเรียงยากเหมือนกันนะถ้าเราไม่ได้อยู่แบบ ได้ฉากจริงๆอะเรียงยากอย่างเงี้ยเรียง ไม่ค่อยได้สวยนะครับ ถ้าเราอยู่แบบขวางแบบตรงๆอย่างงี้ยังพอได้อยู่นะครับ แต่ก็ยังวางปุ้งกี่ลง ยากเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าปุ้งกี่มันใหญ่ครับ1 เมตร 50 1 เมตร 55 เซนนะครับ ใหญ่มากนะครับ มันก็เลยทำให้เวลาเอาบุ้งกี่ลงกระบะดำ6 ล้อเล็กๆทำได้ลำบากมากขึ้นนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมเดินไป เขี่ยทางแป๊บนึงนะครับ พอดีรู้สึกว่าจะจมและลื่นนะครับ ถ้ารออีกสัก2 อาทิตย์เนี่ยไม่ต้องทำทางนะครับ วิ่งได้เลยครับ ต้องเดินมาขูดทำทางตลอดนะครับ มีรถไถก็ยังดีนะครับ รถไถไปทำทางนะครับ นี่ไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่แมคโครคันเดียว <laughs> ว่ากันไปนะครับ ทำเท่าที่ทำได้นะครับ ทำไม่ได้ก็บอกเขาว่าทำไม่ได้ครับ แมคโครอยู่ตัวอย่างทำไมจะทำไม่ได้ครับ ช้านิดหนึ่งก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับ ยังดีนะเขามาไถดินไว้นะครับ มันก็เลยแห้งไวนะครับ ถ้าไม่ไถไว้นี่แห้งช้านะครับ เหมือนหน้ามันเต็ม มัน ไม่มีรูระบายอากาศนะครับ ถ้าเราไถๆให้ลองเป็นร่องฟันอย่างเงี้ย มันจะแป๊บเดียวแห้ง แป๊บเดียวแห้งแล้วก็ โกยเอามาทำเป็นทางได้ครับ ถ้าเราปล่อยให้แห้งแบบธรรมชาตินะจะแห้งช้ากว่าที่เราเอาดินเขาเรียกว่ามิกดินแล้วนะครับ ถ้ามีรถไถปลาทางไม่ค่อยเปลืองนะครับ เพราะว่าแมคโครมันกินน้ำมันเยอะนะครับ เวลาทำทางทำอะไรแต่ละทีครับ เครื่องมันเร่งสุดนะครับ เร่งไม่สุดเราก็ทำงานไม่ได้ครับ ช้าไปอีก อย่างนี้นะ6 ล้อน้อยนะครับ ยังพอมีเวลาทำทางนะครับ มีเวลาพักผ่อนบ้าง เพราะเราไม่ได้ตักเป็นเที่ยวครับ เราตักเราทำงานรายวันนะครับ ถ้ารถเยอะๆ รถทำทางไม่มียิ่งเครียดนะครับ เดี๋ยวรถติดเดี๋ยวรถจมนะ เพราะทางไม่ดีครับ ถ้าอย่างนี้โอเคอยู่ทางเสียก็เดินมาทำได้ไม่ต้องเครียดอะไรเยอะแยะนะครับ พอเราตักอย่างนี้แล้วเราก็เดินย่ำ 2-3 ทีก็พอนะครับ เดี๋ยวล้อก็ย่ำเองให้แน่นเองนะครับ แมคโครไม่สามารถเดินให้ย่ำให้แน่นเหมือน6 ล้อเขาเหยียบตัวของเขาเองนะจะแน่นดีกว่าครับ เพราะว่า ร่องของเขาเล็กนะครับ เหยียบจะแน่นดีกว่าแมคโครครับ แมคโครหนักกว่าก็จริงนะครับ แต่ไม่แน่นเท่า10 ล้อหรือ6 ล้อดำนะครับ ในเรื่องจริงนะครับ ต้องตัดทางออกนิดนึงครับ พอดี ทางดูแล้วใหญ่เกิน6 ล้อถอยไม่ตรงนะครับ ถอยอีกไปเป๋ข้างเดียวนะครับ เราก็ตัดให้พอดี ไม่ต้องให้กว้างมาก กว้างมากแล้วถอยไม่ตรงนะ <laughs> แต่ตัดให้พอดีเหลือข้างละเมตรก็พอนะครับ ไม่ได้แกล้งนะครับ แต่ ทำให้บังคับให้เขาถอยให้ตรงนะครับ ไม่งั้นทางมันจะเป๋ไปเรื่อยครับ เดินจมไปเรื่อย ทางแข็งไม่ยอมมาเอาไปแต่ทางที่มันอ่อนนะ รถวิ่งแค่4 คันนะครับ ใช้200ตักนะครับ จริงๆแค่60หรือ120ก็พอแล้วนะครับ อยู่แบบนี้นะครับ แต่รถใหญ่ก็ดีนะครับ คนขับแมคโครไม่เหนื่อย ตัก 3-4 ทีก็เต็มแล้วนะครับ อันนี้ขนาดไม่ได้อุ้มนะครับ 3 ที ก็ขึ้นกระบะสูงแล้วนะครับ แต่ถ้าอุ้มอีกนี่โอ้โห เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าบุ้งกี่มันใหญ่ครับ 1.2 คิวครับ กว้างนะครับ อุ้มได้เยอะด้วยครับ ทำทางแค่นี้น่าจะอยู่ได้ทั้งวันนะครับ ไม่ต้อง เดินมาทำอีกแล้ว เปลืองน้ำมันนะครับ ทำรอบเดียวพอเลย เพราะเราตักเป็นเที่ยวนะครับ เราไม่ได้ งานเหมาครับ เขาจ้างแมคโครมาตักเป็นเที่ยวครับ จริงๆถ้าเราเคลียร์แบบนี้แล้วเราก็แบบ รออีกสัก 2 ชั่วโมงหรือว่าครึ่งวันเนี่ย มันจะแห้งดีมากครับ เราไม่ต้องมา ทำอะไรเยอะเลย เพราะว่าดินมันแข็งแล้วครับ แต่ว่าดินที่เราตักมามันยังเปียกชื้นน้ำอยู่ครับ ถ่ายคลิปทุกวันครับ ไม่รู้จะคุยอะไรนะครับ คุยไปเรื่อยนะครับ อยู่คนเดียวด้วยนะครับ ถ้าอยู่2คนยังพอคุย เป็นเพื่อนกันได้ครับ ไม่เหมือนไลฟ์ใน TikTok นะครับ TikTok เราจะสามารถคุยกับเพื่อนได้ครับ แต่ YouTube นี่สัญญาณไม่ดีก็ไลฟ์ไม่ได้ครับ ก็เลยว่า คุยคนเดียวนะครับ ก่อนคุยคนเดียวไม่เป็น ยังพอได้คุยเป็นบ้างนะครับ จะซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ จะได้ชัดๆนะครับ เสียง มุมกล้องนะครับ จะได้กว้างๆแบบมีกล้อง ultra wide ครับ อย่างเงี้ยเป็นกล้องธรรมดานะครับ ราคา 4-5,000 งบแค่นี้ก็เอาแค่นี้ครับ แต่ ก็ยังไม่พอใจครับ อยากจะได้แบบกล้องดีๆนิดนึงครับ มีกล้อง ultra wide ที่แบบว่ามุมเห็นมุม หัวเก่งกว้างๆนิดนึง อันนี้แบบ มุมมันแคบนิดนึง ไม่ค่อยพอใจ เท่าไหร่ครับ แต่เราทำที่ <chuckles> ถ่ายเก็บเท่าที่มีก่อนนะครับ พอดีเรางบน้อยนะครับ ตามงบเลยครับ รายได้ YouTube เราก็ยังไม่มีครับ ผู้ติดตามก็ยังน้อยอยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วขอบคุณ พี่คนหนึ่งนะครับที่ คอมเมนต์ผมทุกคลิปเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ มีใจคอมเมนต์ถามบอกว่าชอบ ที่ผมทำคลิปแนวนี้ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจครับ ไม่รู้พี่ชื่ออะไรนะผมเดี๋ยววันหลังต้องขอ เป็นส่วนตัวแล้วครับว่าเขาชื่ออะไรนะครับ คอมเมนต์ทุกคลิปจริงๆนะครับ เป็น FC พันธุ์แท้เลย <laughs> เดี๋ยวเดินย่ำนิดนึงนะครับ ให้มันแน่นนะ เดี๋ยวจะมีเกินนิดนึงเดี๋ยวตัดออกหน่อย ดินแห้งจะได้เยอะหน่อย โอเคนะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จะยาวเกินไปแล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ